สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะอาจจะกล้องสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้หยิบขาตั้งกล้องมา วันนี้จะมาทำการอัปเดตนะคะ แมมคามิเน่บุดดาที่เราทำการปาดยอดไปนะคะว่าตอนนี้ส่วนส่วนฐานของเขาเนี่ยโตถึงขนาดไหนแล้วนะคะ เล็กสุดโตสุดเท่าไหร่แตกหน่อหรือยังนะคะ แล้วก็ส่วนหัวของเขานะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อเราปลูกไปนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนี้เลยค่ะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราปาดยอดคามิเน่ไปปาคิดว่าน่าจะประมาณสองเดือนเนี่ยนะคะ สองเดือนกว่าๆถึงสามเดือน ว่าตอนนี้นะปัจจุบันนะคะ ต้นเขามีพัฒนาการถึงยังไงแล้วปาอาจจะเคยอัดคลิปไปแล้วเป็นคลิปที่สองตอนนั้นก็คือเป็นคลิปที่ หัวอันเนี้ยค่ะ หัวอันเนี้ยที่เราปลูกนะคะ ก็คือมันเริ่มมีรากแล้วเราวางไว้จนถึงมีรากแล้วเราถึงเอามาปลูกนะคะ ส่วนหัว ตอนนั้นก็จะ มีคนถามถึงส่วนฐาน แต่ว่าส่วนฐานอะตอนนั้นน่ะเขาก็ยังไม่แตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาแตกแล้วนะคะ เดี๋ยวปาจะเอาพัฒนาการให้ดูค่ะ นี่นะคะ ขนาดต่างกันเลยเนอะเดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูข้างหลังกันค่ะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างส่วนฐานของสองตัวนะคะ จริงๆคือมันไม่ได้ต่างกันนะ ไอเอาเอาอันนี้ก่อนนะคะ อันเล็ก รูโหว่ๆตรงกลางคือรูที่เราตัดหัวเขาไปนะคะ ทีนี้ส่วนฐานเขาเนี่ยมันก็จะยังไม่ปิดรูนะคะ สังเกตว่าเขาจะเริ่มมีหน่อเล็กๆออกมาแล้วนะคะ แล้วอีกหน่อยนะคะ ถ้าหน่อตรงส่วนหัวอย่างนี้นะคะ ที่เขาออกมานะคะ มันใหญ่นะคะ มันก็จะปิดยอด กลายเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมียอดอยู่ด้านในตรงรูนี้เหมือนกัน แต่ว่าหน่อที่หัวเขาแตกแล้วเขาโตแล้วนะคะ มันก็เลยปิดยอดเขาไปค่ะ เอ่อจริงๆมันก็มีแบบเล็กสุดๆที่ยังไม่แตกนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ อย่างอันนี้นะคะ คือเป็นส่วนเป็นส่วนฐานเหมือนกันที่เราตัดไป แต่ต้นนี้เราสังเกตดูว่าเขา จะยังไม่ค่อยมีพัฒนาการนะคะ คือเริ่มเริ่มมีแล้วแหละนี่ อันนี้คือหนามใหม่นะคะ คือเริ่มมีนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะตายได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะตัดต่ำไปนะคะ ตอนที่เราตัดแล้วก็หน่อเขาอาจจะ ฐานเขาอาจจะมีแผลหรือแบบช้ำในเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะตายได้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่เขาจะไม่เสียชีวิตลงไป แต่ว่าเขาแค่แตกขึ้นมาช้าแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราก็เบาใจได้ในระดับหนึ่งค่ะ ในส่วนเรื่องของการรดน้ำนะคะ หลายๆคนอาจจะกังวลใจว่าเจ้ารูที่เราตัดไปนี่นะคะ มันจะทำให้เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำลงไปขังหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าน้ำที่ขังเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ต้นไม้เน่าค่ะ คือถ้าเราโดนแดดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะระเหยไปเอง น้ำบางส่วนก็จะไหลออกมานะคะ คือว่าเขาไม่ได้เป็นแอ่งอะค่ะ ก็คือมันก็จะระเหยไปได้ อันนี้ทุกคนเบาใจได้นะคะ อันนี้เราจะทบทวนกันนิดนึง คือหลังจากที่เราปาดนะคะ เป็นกอแบบนี้ ประมาณ เจ็ดแปด วันนะคะ รอแผลแห้งแล้วก็รดน้ำได้เลย ทีนี้รดน้ำไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะรดน้ำเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนฐานค่ะ ทั้งส่วนหัวและส่วนฐานนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ ปาก็จะรดน้ำประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ อันนี้ทุกบ้านนะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยชั่วโมงแดดไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็อันนี้คือ standard นะคะ เราดูจากดินค่ะ ถ้าดินแห้งเราก็รดได้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะแห้งแล้วแหละ หน้าดินอาจจะดูชื้นนิดนึง แต่จริงๆเขาแห้งแล้วนะคะ อันนี้อีกวันสองวันเราก็ทำการรดน้ำเขาได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอันนี้คือส่วนหัวนะคะ ที่เราตัดไป พวกนี้รากก็จะออกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราสามารถยกได้เลย ทีนี้เวลาเราล่อรากเนี่ย ก็จะมีเหมือนกับ บางคนนะคะ ใจร้อนเนาะ อยากเห็นว่ารากเขาออกหรือยังอะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะไปยกเขาดูนะคะ ยกเขาดูบ่อยๆอย่างเงี้ย มันไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้รากเขาออกช้าได้นะคะ ทุกต้นที่เราชามสมมติว่า ยี่สิบ ต้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นทุกต้นที่ประสบความสำเร็จที่จะรอดนะคะ มันก็จะมีต้นที่ตายเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ ต้นตายส่วนใหญ่ก็จะแห้งไปเลยนะคะ อันนี้เราก็คัดออกได้เลยนะคะ ทีนี้ว่า รอดหรือไม่รอดเนี่ย มันเป็นธรรมชาติเนอะ ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลค่ะ บางต้นรอดแล้วก็สามารถตายได้ถ้าอากาศร้อนหรือเขาสุกแดดอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดู finally กันนะคะ ผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ เอ่อ หลังจากที่เราทำการปาดกอมา ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะได้กอหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ปาต้องบอกว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ สาม เดือนแล้วมันยังไม่แตกแล้วเพื่อนๆก็ถอด ถอดใจท้อใจคือไม่เลยนะคะ เราอย่าใจร้อนค่ะ ปาก็จะรอไปเรื่อยๆนะคะ จนมันขึ้นเป็นกอแบบนี้ เราก็สามารถนำไปเปลี่ยนกระถางได้ ทีนี้ ที่เราทำอยากทำให้มันเป็นกอเนี่ย เราหวังผลสองอย่างนะคะ ก็คืออย่างที่หนึ่งเราต้องการที่จะขยายพันธุ์เขาค่ะ คือเราพอเขาแตกหน่อเยอะเราก็เด็ดหน่อออกไปชำใหม่ได้นะคะ อย่างที่สองคือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้ค่ะ ความสวยงามของต้นไม้กอนะคะ ก็อาจจะทำให้เราขายได้ราคาสูงขึ้น แล้วก็มีความสวยขึ้นนะคะ ประมาณนั้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะฝากเรื่องสีของ M. carmenae อะไรแบบนี้นะคะ บางตัวอาจจะเห็นว่าสีอ่อนสีเข้มนะคะ ทั้งที่เป็น buddha เหมือนกัน หรือว่าเป็นคามิเน่ชนิดเดียวกัน แต่สีต่างกันนะคะ ในกรณีของ buddha นะคะ เท่าที่ปาเลี้ยงมาเนี่ย ปาสังเกตดูว่าถ้าเราไว้แดดที่แรงนะคะ แดดจัดนะคะ แล้วก็น้ำที่แบบไม่ได้เยอะมากนะคะ น้ำแบบให้เขาอดๆนิดนึงนะคะ สีเขาก็จะมีความเข้มกว่านะคะ ก็จะเหลืองมากกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะที่เห็นนะคะ buddha ก็จะเป็นประมาณว่า อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวไปหยิบก่อน หนามที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีสีเข้มกว่าหนามเก่านะคะ ก็คือหนามใหม่เนี่ยเขาจะมีสีเหลือง หนามเก่าก็จะซีดๆนิดนึง อันนี้เป็นปกติค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ปาจะมาอัปเดตนะคะ การปาดยอดนะคะ ส่วนฐานแล้วก็ส่วนหัวนะคะของ M. carmenae ที่เราเคยปาดยอดไปนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปหลังๆได้นะคะ ที่ปาทำไว้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตาม PB CACTUS channel ค่ะ ไว้นะคะ พวกนี้นะคะ ถ้าเขาโตเป็นกอเมื่อไหร่แล้วปาจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนึงค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ วันนี้จากกันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ